บน
เออ
ลืม
ลืมเออพอได้แล้วลืม
ลืม ครับได้แล้วลืมลืมเนี่ยตัวนี้สาเหตุหนึ่งแหละที่ทำให้เจ็บป่วยไข้
อ๋อ อ๋อ เขามาทวงใช่ไหม
เขามาทวง
แล้วถ้ามันป่วยเราไม่รู้สาเหตุต้องรีบ
ไม่ วันวันเตือนมาที่ผมคนหนึ่งนะ
เออเออเออ
บอกว่าโอ้ผมบนอะไรไว้ไม่รู้เห็นฝันเห็นแต่จระเข้
เออ
ฝันเห็นจระเข้มาบ่อยๆเข้าไปเข้านะจระเข้หมายถึงว่าบนไว้ไม่แก้เขา
ไปบนจระเข้เหรอ
ครับไม่ใช่บนไว้บนเจ้าพ่อเจ้าแม่บนด้วยหัวหมูก็ดีบนอื่นก็ดี
เขาเป็นมาเป็นนิมิตเป็นจระเข้มา
ครับแต่เรียบร้อยแล้วไม่ไปไปแก้บนไม่แก้บน
แก้บน เออ
ครับแต่เขาจะเป็นนิมิตเป็นจระเข้มา
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นนะครับที่นิมิตเป็นจระเข้มาให้ท่านสังเกตดูนะสังเกตดูว่า คุณแก้บนบางทีอาจจะลืมไปก็ได้
เออ
เขามาหาผมผมบอกว่าเอาวันนี้คุณไปที่ศาลเจ้าพ่อใหญ่ๆนะบอกเลยนะ
เออ
ว่า วันนี้ข้าพเจ้ามาแก้บนแล้วแหละนะ บนเจ้าพ่อที่ข้าพเจ้าเจ้าบนไว้อะ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดี
เออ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 
นะนะ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีขอให้เจ้าพ่อเนี่ยช่วยนำสื่อสารตัวเนี้ยไปให้เขาด้วยแล้วก็หาย
จำไม่ได้ก็ดีเออ
จากกันยามได้มาตามทวงหนี้กัน
เออเออเออแล้วเราเราเราไปทำบุญเอาอะไรไปทำอ่ะ
เนี่ยเนี่ย นะก็เอาหัวมูเอาไก่ไปเนี่ยเรา
เล่าด้วยอ๋อต้องไปเลยนะ
ไป
ไปไปศาลศาลเจ้าพ่อเนี่ยนะ
ข้าเจ้าพ่อครับ
อ๋อต้องไปให้แล้วก็ยกไปเลยนะ
ครับ
แล้วพอพอไปไปไหว้เสร็จเนี่ย
ว่าเสร็จแล้วก็ลากลับได้
เรามากินแล้วว่าให้ไปแจก
แจกได้กินได้
กินเองก็ได้
กินเองได้แจกได้
เออมันก็ไม่ได้เสียหายเนี่ย
ครับพอลากลับมาบอกเจ้าพ่อเนี่ยคำลานะ
อ่าอ่า
ลาเจ้าพ่อสมมติเจ้าพ่อเสือไปเนี่ยนะ
อ่า
ถ้าแต่เจ้าพ่อเสือบัดนี้เจ้าพ่อเสือได้ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าข้าพเจ้า
อ่าอ่า เออ
จะลาเสร็จลาเดนเหล่านี้กลับมาขอนิมนต์เจ้าพ่อเสือช่วยปลุกเสกอาหารให้เป็นยาครับเจ้าด้วย
โอ้ไอ้ที่เหลือให้ปลุกเสกให้เราอีก
ครับ ครับปลุกเสกด้วยนะครับ
อ๋อเป็นยาให้อีกอ่ะ
ครับเป็นยาเพื่อมนุษย์ได้บริโภคแล้วจะหายทุกข์หายโรคหายโรคหายภัยนะ
อ๋อเวลาลากินต้องพูดกินนะ
นะครับ ครับจ้า
โอ
จ้าแล้วก็เสกตั้งมังหลังจะจำอีกเอาไปได้
้ อ๋อเสสังบางรังยาจามิเนี่ยแล้วก็เอามาได้
ครับต้องบอกก่อนให้เสกก่อนให้เสกก่อนก่อน
บอกก่อนเลยนะ เออ
ครับ
แล้วพอเราถวายเสร็จมันต้องกรวดน้ำเหมือนกันไหม
ตรวจ
เผื่อยังมีเหลือๆให้เจ้ากรรมนายเวรกรวดอีกนะแล้วใช้บทไหนบทกรวดน้ำที่มัน
ครับครับตรวจตรวจตรวจ ตรวจครับ ครับ อิมินาปุญญกเมนะเลย
เหรอ
อิมินาปุญญกเมนะอุปัชฌายาคุนุตตราอาจารยูปการะจะมาตาปิตาจยาตกาปิยา
อืม
มะมังตุริโยจันติมาราชาคุณะวันตานาราปิจาปรมะมาราชอินทจาตุโลกปาราชเทวตายะโมมิตามนุตจามาจตาวริกาปิจตเพตตาตุขีโหตุปุญญานิปกาตนิเมตุขังจติวิทังเทตุกิปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญกเมนะอิมินาอุทิเตนะจากกิปหังสุรเปเจวะตันหุปทานาเทสนังเย ทันตันเนหินาตมายาวานิปานาโตมามังนาทันตุตภาดเยวาจตถโตภเวภเวชุติตังสติปัญญาทันเดโควิริยามนินามาลาลปัตโนกตังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาติมวาโลนาโทตโมนาโทวัตตุโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกตังละพันธุมาความเลย
ความเออ
ความความแก้วเลย
ทำไมทำไม
ฮะ
หมอน้อยสวดยาวจังอ่ะ
ฮะ
กรวดน้ำยาวที่ผมเขาปั๊บจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้ว
ครับ ครับ
มันมันคนละมันคนละบทเลย
คนละบท
เหรอ
บางบางคนว่าอิทังโนยาตินังโหตุสุกิตาโหตุยาตโยตัวน้ำแค่นี้เสร็จ
เออ
เนี่ย
แล้วมันก็ไม่ถึงดิ
อันนี้ของก็ถึงเหมือนกันอันนี้ของ โบราณ
ของโบราณแท้เลยนะ
ของพระเจ้าพิมพิสารสมัยที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วตรัสถวายวัดเวฬุวันมหาวิหาร
อ๋อ แล้วมันอยู่ในเจ็ดตำนานมีไหมตะบทนี้กรวดน้ำมีนะเขาเรียกบทใหญ่ใช่ไหม
ครับ มี มีมี ครับบทใหญ่มีมีตั้งหลายบทนะยามียาเทวตายังกินติ
เอายังกินจิเออ
ครับยังกินจิกุตลังกัมมังกัตปังกริยังมะมะกายเยนวาจามนสาตุเสตุกตังกตังเนี่ยยังกินจิ
เราจะใช้อันไหนอะ
ฮะ ยาเทวตาอีกบทหนึ่ง
เหรอ
ยายาเทวตาทันติวิหารละวาจนีทันติกเลตาหิงเตหิงตาธรรมทานเนตวันตุกุตาโตทิ้งกะโลเตทวิหารมันเตเลนี่ใช้ได้ทุกบททีนี้
บททุกบทใช่อย่างชาวบ้านธรรมดายังไม่ใช่บทไหนดีเยอะๆเงี้ยมันเยอะไปนะ
ครับ เพราะ เพราะ ชาวชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ยตัวชัยเลยเพราะอะไร
เออ
เพราะวันพระเนี่ยเขาไปวัดทุกวัน
เออ
ครับยัง
ต้องกรวดทุกวัน
ทุกวันทุกวันพระนะฮะ
อ่า เออเออ
ทีที่แยกแยกประเภท
เออ
แยกประเภท
เออ
อีมินาเนี่ย สวดตอนเย็น
อีมินาสกเดียนะ
ครับ
อ่า
สวดน้ำตอนเย็น
ตัวนั้นตัวเย็น
ครับยังยังยังกินจิ
ยังกินเจ
ยายาเทวตาตอนเช้า
อ๋อ
แยกกัน
คนละบท
คนละบท
อ๋อไม่
แยกกันแยกกัน
แยกกันเลยนะ
ครับ
นี่คนไม่เคยรู้เยอะนะนี่นะเห็นไหม
ครับครับ ผมไม่รู้เยอะ
เยอะเยอะมากไม่ใช่ผมยังไม่รู้ขนาดผมยังไม่รู้เลย
เคยเคยตรวจนะตรวจน้ำเนี่ยตรวจน้ำยังกินจิยาเทวตาเนี่ยตอนตอนตรวจมนต์ตอนเช้านะ
อ่า
แผ่เมตตาแล้วก็ตรวจยาเทวตาหรือยังกินจิก็ได้
อ่า
ตอนเย็นเมื่อตรวจมนต์เสร็จนั่งสมาธิเสร็จจะนั่งสมาธิเนี่ยนะ แผ่เมตตาและกรวดน้ำด้วยอิมินาปุญญกัมเมนะ
เออเออ
อุปัชฌากุณุสลาดบทนี้
เออ
แยกกัน
ต้องแยกนะ
แยกกัน
นี่คนไม่เคยรู้เยอะรู้ป่ะ
ครับ
แล้วแล้วหมอน้อยมีพิมพ์เพิ่ม แจกเยอะบ้างไหม
ผมไม่ได้พิมพ์แจกใครต้องการไปไปซื้อสิบสองตำนานหรือมนต์พิธีอยู่ในนั้น
เหรอ อ๋อมนต์พิธีเขามีบอกไว้เหรอ
ครับ
บอกว่าอะไรนะยังกินจินะ
ครับยากิจีหรือว่าใช้ยาเทวตาเนี่ยเขามีบอกเสร็จเลย
อ่า อ่าฮะ
ครับ
นี่กินจิหรือกิมจิถ้ากิมจิมันไอ้ไอ้นั่นของไอ้ของของเกาหลีนะ
ยัง ยังกินจิ
ยังกินจินะ
ครับยังกินจิกุตลังกัมมังกัตตปังกิริยามังเป็นภาษาบาลี
เออ อ่าเนี่ยจำไม่ดีไม่จริง ภาษาบาลีนะ
ครับภาษาบาลี
โอ้โหนี่เจ้าเจ้าที่หมอน้อยต้องต้องให้ครบเครื่องเลยนะ
ครับครับ ครับผม
ถ้าอยู่กับพวกพวกไอ้ไอ้สัมภเวสีผี
คือสวดมนต์เนี่ย สวดมนต์เนี่ยขาดไม่ได้อันตรายกับเราเพราะฉะนั้นต้องสวดเช้าสวดเย็น
อืม มันมันมันคอยจ้องที่มาเล่นงานหมอมึงนะ
ทุกระบบ
เหรอ
ทุกอย่าง
พอหมอไปช่วยพวกนี้บางทีไปขับไล่มากูจะมาอาศัยคนกินบ้างหมอก็มาเอาเขาออก
เห็นเห็น แต่ ทีนี้ ไม่ดีตอนดีอยู่อย่างหนึ่ง
เออ
ดีตอนที่ ท่านเป็นเจ้ากรรมนายเวรของนายคนเนี้ย
เออ
ท่านจงมารับส่วนบุญส่วนให้ก่อนเนี่ย
ให้ไปเลย
ให้ให้ก่อนอุทิศให้ก่อน
ก็เลยรู้จักกับหมอเออก็เลยเป็นเพื่อนกัน
ครับครับ ครับอุทิศให้เพราะอภัยแล้วว่าไม่มีอะไรครับ
เออ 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 ให้เขาก่อน
ไปเลยให้ก่อนให้ก่อนเลยว่ะจาก สัมภเวสีหรือวิญญาณต่างๆต้องการบินต้องการบุญทั้งนั้นเลย
อืมใช่มันไม่มีอะไรที่ไม่ดีกว่าเขาลำบากไง
ครับ ครับบุญ ครับ
ญาติก็ไม่ส่งให้เขาเขาถึงต้องมาคอยเที่ยวหาของกินอะไรเพื่อให้คนท่าน
ครับ ที่ผมก็สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วพอทำบุญก็อุทิศส่วนบุญตัวตนให้นะแต่เจ้ากรรมนายเวรของคนไข้ทุกคนที่มารักษาที่ข้าพเจ้า
อืม อืม
รักษาให้ก็อุทิศไปให้
โอ้ใช่เพราะว่าเราเรารักษาที่วันนี้เราไป
ครับครับ
ไปทำอะไรเขาเรียกว่าจะไปขวางทางเขาเหมือนกันนะ
ครับ
ไอ้นี่มันเป็นหนี้ฉันอยู่อ่ะฉันมาทวงหนี้มันนะ
ครับ
ก็เลยทำว่าหมอต้องไปใช้หนี้แทน ก็แผ่เอาบุญเราไปเที่ยวไปอยู่ให้เขาไป
ครับ คุณคุณครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์ขอข้าพเจ้าขอบารมีพระพุทธองค์ข้าพเจ้าขอบารมีพระศิวะแบบนี้
เออ เออเออเออ
นะอ่าเพราะเสร็จแล้วเราทำบุญก็ต้องให้เขา
เออ
เราเอาบารมีเข้ามาใช้นะ
เออ
เราต้องอุทิศบุญให้ แลกกัน
เอ้ยอย่างนี้สมมติว่าเราเช้าเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะถ้าเราเรามีการอ่า ทำเอาหาออกกำลังกายหรือสวดมนต์อย่างนี้เสร็จไหม
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าเราก็แผ่ว่ามันจะว่าบุญท่านยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ครับ
นะว่าเราไม่สามารถจะทดแทนได้บุญคุณท่านนี่นะ
ครับ
จากการเป็นเราก็บอกขออุทิศส่วนกุศลให้ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ร่ำรวยขอให้มีฐานะมั่งคั่งร่ำนะถ้าท่านที่
ครับครับ ครับ ได้ ได้ได้
ตายไปแล้ว
ครับ
ก็ไปยังแดนสุขาวดี
ครับ
ก็อุทิศส่วนกุศลที่เราเคยทำอยู่นี่ก็ให้ไป
ครับ
อย่างนี้ได้ไหมทุกวัน
อุทิศได้ได้ท่านจะอยู่ภพไหนก็แล้วแต่
เออให้ท่านได้รับเองนะ
ท่านจำ จำท่านได้ก็แล้วแต่หรือจำไม่ได้ก็แล้วแต่ก็ท่านจงมารับส่วนบุญส่วนกุศล
พอจิตเรามีปั๊บเราก็อันนั้นไปได้เลย
ครับ คือจิตเนี่ยอำนาจจิตเนี่ย
เออ มันแรง
ยากรุงเทพเนี่ยหลับตาปั๊บถึงแล้วกรุงเทพใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อนุสาวรีย์ชัยหลับตาปั๊บเอาอยู่ตรงนั้นเนี่ยอำนาจจิตจะแรงมากแรงกว่าอื่นทั้งหมด
เออ เร็วมากนะ
ครับแรงกว่าตรงไปรษณีย์
ผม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 อ่านเนี่ยนะนะเขาบอกว่าขนาดไอ้ไอ้เชื้อจุลินทรีย์นี่นะไอ้เชื้อโรคนี่นะเขาเอากล้องระดับห้าสิบเท่านะส่องยังไม่เห็นนะ
ครับ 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 ครับ
ต้องใช้พลังจิตนะนั่ง
ครับ
มันเล็กกับอิเล็กทรอนิกส์เขาว่าจิตถ้าเรานิ่งปั๊บนี่นะ
ครับ
มันเห็นอ่ะ
ครับอำนาจจิตนะถ้าเปรียบเทียบถึงโทรศัพท์
อ่า
เหมือนกัน
โอ้
โทรศัพท์กดปั๊บโทรปั๊บกรุงเทพติดแล้ว
อ๋ออย่างนี้มันไปดาวเทียมเนี่ยต้องต่างประเทศได้แล้ว
ครับได้แล้วอำนาจจิตพอกันนะฮะอำนาจจิตคนสมัยโบราณเขาไม่มีโทรศัพท์นะฮะ
จิตโอ้จิต อาใช้โทรจิต
ใช้โทรจิตเอา
โอ้โห
ครับโทรจิตไปครับ
อืมมันเนี่ยมันของพวกนี้มันหามันหาไม่ได้มัน
ครับ ครับ
มันสูญไปแล้วนะ
ครับ
มันไม่ค่อยมีนะ
หายาก
นี่เรื่องหมอน้อยมีถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ไหม
ก็มี
มีนะ
ก็มี
ไปไปไปถ่ายทอดที่ไหนถ่ายทอดที่นี่หรือว่า
ครับ ถ่ายทอดทั่วไปตามตามวัดนะฮะเดี๋ยวที่นี่ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ที่ยี่สิบเก้าสามสิบที่หนึ่งเนี่ยผมจะไปทำที่นี่ด้วย
เออเออ
สวดมนต์เช้าเย็นเช้าเย็นนะแล้วก็รวมลูกศิษย์
เออ แล้วเวลาเขามาเรียนเรียนยังไง
เขามาเรียนก็เรียนนวดหรือเรียนอะไรเขาบอกมาเขาเรียน
ก็ต้องสอนไปด้วย
ครับสอนเรียนนวด ตอกเส้นแบบผมตอกเส้นนะเรียนนวดก็มา
อ่า
ยกขู
เออยกครู
ยกขูแล้วก็เสียค่านวดคนละสี่พันนะ
เออเออสี่พันเหรอ
เสีย สี่พันหมายถึงว่าค่ากินค่านอนก็รับอยู่ในเสร็จ
อ๋อจัดให้เสร็จเรียบร้อยมาแต่ตัวเอาเสื้อผ้ามาด้วย
เสร็จเรียบร้อย ครับ ครับ
อย่าล่อนจ้อนมา
แล้วจอนห้าม
ห้ามเข้าบ้านเลยนะให้วุ่นวายเนี่ย
ครับ อย่ามอใจแตก
เออหมอใจแตกหมอยังเอาไม่อยู่อ่ะ
เอาไปอยู่
คุยให้มันสนุกสนาน
ครับ
แล้วนี่เวลาเรียนใช้เวลานานไหมที่มาเรียนเรียน
ที่ผมเรียนสอนอยู่สี่วัน
สี่วันเหรอ
สี่วัน
สี่วันกลับไปนวดได้เลยฮะไปเป็นอาชีพได้เลย
กลับได้เลย ได้เลยก็ออกใบให้เขา
อ๋อ มีใบด้วย
มีใบภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย
เออ
ครับต้องใบ
ใบรับรองเหรอ
ครับใบออกวุฒิบัตรให้
เหรอ
ครับการเรียนมาเรียนที่นี่จริงๆผมก็
อ๋อนี่เป็นสำนักงานแล้วเป็นศูนย์ส่งเสริมอ่ะ
ก็ ไม่ใช่ศูนย์ส่งเสริมนะเป็นคลินิกเลย
ออกไปเขาจากคลินิกนี่นะ
ครับ
ไปรับรองจากคลินิกเรานี่นะ
ครับคลินิกเพราะคลินิกนี่อยู่ในใต้ระบบของกระทรวงสาธารณสุขดูแลนะครับอยู่ใต้ของสสชดูแล
โอ้โห อ่า อ่า
นะดูแลนี่ก่อนที่จะออกใบให้เนี่ยผมก็ไปปรึกษา
อ่าอ่าอ่า
ปรึกษาสสชดูว่าผมจะรับลูกศิษย์เหรียญตอกเส้นหรือดูนวดแบบสุขภาพนี้
อ่า
จะออกใบให้เขาได้ไหม
เออเออ
ถ้าเขาทางสสชก็บอกว่า ได้แต่อย่าไปเอาสถาบันสูงๆมาออก
ของเราเอง
นะ เราเอาของเราเองจะได้
เออ ว่าผมผ่านเราเราสอนไปแล้ว
ครับ
อ๋อก็เราตอนนั้นมีใบนั่นนี่
มีใบ
ใบที่เป็นครูใช่ป่ะ
มีฮะ
ไปอบรมก็ออกมาเป็นครูอ่ะสามารถรับรับสิทธิ์ไปเป็นครูได้มอบ
ครับ ได้ได้ได้
มอบตัวสิทธิ์ได้ใช่ไหม
ได้เลยได้เลย
ก็ออกงี้ได้ใช่ไหมเออมีกี่ใบ
ครับ ผม ฮะ
มีมีเภสัชมีนวด
ของ ของมีเภสัชกรรมทางเวชกรรมอย่างนั้นเลย
เวช เอาเป็นเป็นครูเลยนะ
ครูครับ
เหมือนกันผมก็มีใช่ไหมแต่ยังไม่เคยออกให้ใคร
ครับ แต่ใบของ
อ่า
อารามก็มี
อารามก็มี
นะอาจารย์อารามนะ
อ่าอ่า
มีมีมี
อ่าของของสมาคม
ใบครูนวด จากสมาคมมี
แต่นี่มีสภายังไม่เคลื่อนไหวเลย
สภาเขาไปแค่ไหนแล้วมัน
ยังไม่มีกรรมการเลย เจ้าหน้าที่บอกไม่มีงบ
ออกไปออกรายการด้วยหมอน้อยอยากเป็นสมานะ
เออ
อยากเป็นนายกสมาคมเลยแหละ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่อยากเป็นเพียงแต่ว่า
นะ
ยังไม่จัดเลือกตั้งเนี่ยปีกว่าแล้วให้ร้อยแปดสิบวันนะ
อ่า
นี่รอไป
จ้ะ
ปีละ
เป็นปีแล้วนะ
สิบสองอันนั้นแล้วโอ้โหสามร้อยสิบห้าวันแล้วนะ
ทีนี้พอนี้ พอนี้พอไม่ลงรอยกันดีทีนี้พวกแพทย์แผนไทยที่เรียนก็สับสนแหละ
สับสนนี่จะสอบก็สอบไม่ได้ไง
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
มีอีกมือกับคนข้างอยู่เนี่ยผมก็ถามเขาเนี่ยเขาบอกยังไม่มีงบแล้วเมื่อไหร่จะมีงบ
ครับ
ท่านปลัดเป็นประธานนะ
ใช่
นี่ต้องรอรัฐมนตรีใหม่มาจะไปฟ้องเนี่ย
อืม
พวกเรามันไม่ไหวอ่ะเราเราจะสอบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
จ้ะ
ใช่ไหม
ผมผมผมไปที่แพทย์พื้นบ้านบ่อยแต่ว่างบประมาณก็พอได้เยอะๆพอได้เยอะพอได้เยอะอยู่
เออ ขอได้เรื่อยที ใช่แต่นี่ทั้งในสภาเขาพี่อลามจะไปขอเขาบอกไม่มียังไม่มีงบ
เขาอ้าง
อ้างใช่ไหม
อ้างว่าว่าว่าอาจารย์อารามเนี่ยไม่มีใบประกอบใช่ไหม
เออใช่ใช่
เนี่ยเขาอ้างตัวนี้
เหรอ
ที่ผมรู้อยู่ผมไปใกล้ๆไงผมไปใกล้ๆแพทย์พื้นบ้านผมไปบ่อยไงเนี่ยเขาอ้าง
เออ เออเออใช่ใช่แต่สอบไม่ผ่านก็สอบสอบรุ่นเดียวกับผม
ใช่ ใช่ แกแกไม่มีใบประกอบลูกศิษย์ตัวนี้แหละถึงถึงสมาคมถึงจะ
แกไม่ผ่าน เออ
ขัดข้องอ่ะนะถึงจะ
เออ ก็ผมเป็นอุปนายกผมมีอ่ะอ่ะ
สิน่าจะ
เออ
น่าจะได้นะเว้ย
ก็น่าจะได้ก็ผมก็ก็คุณเขาก็มีกรรมการมีทั้งนั้นเนี่ย
นั่นสิ ครับ
ไม่เห็นเสียหายตรงไหน
นั่นไง
ใช่ไหม
ครับ
เขาเขาเขามันอย่างนี้มันเป็นผลประโยชน์ เขาเคยกินมาแล้วเราไปทุบหม้อข้าวเขาอะ
ครับ ครับก็ยากนะ
เออมาเป็นสภาไหมสภาวิชาชีพแพทย์แผนไทยอะดูแลกันเองอะเขาก็หมดสิทธิ์อะ
ยากหน่อย ครับครับ ครับ คือคือแพทย์เป็นบ้าน แพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกกองประกอบ
หมดแล้วมันอยู่นี่หมดแล้ว
ครับ รวมรวมอยู่ในแพทยสภา
นวดเนิร์ดอยู่นี่หมดแล้ว
ครับรวมแพทยสภาหมดเลย
หมดแล้ว
หมดเลยครับ
หรือคนคนแย่เพิ่มอีกอันหนึ่งหมอดู
ครับ มาดูนะ
จะหมอดูเข้าไปเอาโหราศาสตร์เข้าไปสักสาขาหนึ่ง
มันก็ดี
เออมันเขามีข้อส่งเสริมเนี่ยในนั้นอ่ะ
ครับถ้าดีถ้าได้มากดีมากเลยนะ
ดีมากจะได้ช่วยไง
ท่านช่วยคนได้มากเลยเนี่ย
มันกลัวจะเสื่อมอ่ะ
ครับ
นี่ทั้ง มอธรรมศาสตร์อ่ะ ท่านด็อกเตอร์แพทย์แพทย์แพทย์หญิงสมบูรณ์อ่ะ
อ๋อสมบูรณ์
รู้จักใช่ไหม
รู้ผม
ไอ้อยู่กองประกอบอยู่กับท่านเพ็ญนภามาก่อน
เดี๋ยวนี้อยู่ไหมเดี๋ยวนี้อยู่ไหม
ยังอยู่
ถ้าผมทำทำอธิการบดีมหาวิทยาลัย
แปดสิบ แต่อยู่อยู่มออยู่เนี่ยธรรมศาสตร์ที่รังสิต
เทศตีเนี่ย ผมคิดถึงแกอยู่
ท่านจะให้ผมไปไปไปเรียนโท
อ่า
แล้วจะให้ผมไปสอนเรื่องโหราเวท ให้ทำให้ทำนี่วิทยานิพนธ์อยู่เนี่ย
ครับครับ
เห็นป่ะ
ครับ
ท่านบอกการเรียนเพราะ
เก่งมากเลยนะเนี่ย
อะ
มาเดินป่าด้วยกันไง
นั่นแหละ
เดินป่าวิจัยงานวิจัยเนี่ยเดินไป
นั่นแหละท่านก็โหท่านเป็นทรัพยากรบุคคลที่ที่ที่วงการแพทย์ต้องอะไรนะ
เก่งมาก ครับ เดี๋ยวนี้ผมได้ผมได้ประวัติคนไข้เพราะท่านแหละ
อะไร
ครับแกมานั่งแนะนำเขียนไว้ให้เลยทำแบบนั้นนะหมอน้อยทำแบบนี้
เออ เออนั่นแหละ
ครับพอท่านกลับไปผมพิมพ์เลยจนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เออน่ะนี่แหละเอาไหม
นะใบ ใบตรวจคนไข้นะ นะ ใบประวัติคนไข้ได้ไปจากอาจารย์สมบูรณ์
นั่นแหละโอ้โหแบบนี้ไหม
ครับครับครับ ครับ
ด็อกเตอร์นั่นแหละแหมจริงๆว่าตอนนี้ท่านไปเป็นเห็นไหม
ครับ ครับ
เออเห็นไหมตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะต้องไปดูเรื่องพระไตรปิฎกละ
ครับ
วันนี้คุยกันเรื่องจิตนะเนี่ยไอ้เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องจิตนะเนี่ย
ครับครับเรื่องจิต
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องอาคมเรื่องคาถาของคุณไสยเนี่ยมันเกี่ยวกับจิต
ครับ ครับ
ตอนนี้มันรักษาได้
ครับ
ตอนนี้ก็มาเดี๋ยวจะต้องคุยต่อ
ครับ
ไอ้ที่พระไตรปิฎกนะ
ครับ
ผมจะไปคุยที่หน้าหน้าโยคีหน้าหิ้งพระหน้าหลวงพ่อเนี่ยนะ ที่นี่ขลังไหมเนี่ยมีฤาษีเยอะแยะเลย
ครับ ก็
นะ
ขัง
ขลังเลยนะเดี๋ยวพาผมไปหน่อยสิเอามาอ่ะไป
คลัง เนี่ยเนี่ยทำแบบนี้นะตั้งต้น ท่าเตรียมนี่ท่าเตรียมนะครับ
เออเตรียมเอาเตรียมเตรียมเนี่ยเออ
ท่าเตรียมแล้วก็มือซ้ายวาง
วางเออ
มือขวาวาง